ทราบไหมครับว่าเมืองหลวงของพม่าชื่อว่าเมืองอะไร ตึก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 เนปิดอร์ครับใครตอบได้เก่งมากนะครับคำถามที่2ครับเมืองหลวงเมืองที่2ของพม่าชื่อเมืองอะไร ไม่ได้อยู่ในพม่านะใบไปก่อน <laughs> ถูกต้องครับอยู่ที่นี่ครับสมุทรสาครครับเมืองหลวงที่พม่ามาทำงานเยอะที่สุด ก็คือสมุทรสาครนี่แหละครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนักลงทุนชาวเมกุมิ Channel ทุกคนครับวันนี้เราพาคุณมาชมการลงทุนอีกหนึ่งแห่งครับที่สมุทรสาครครับเราอยู่ที่ปั๊มปตท.สาขาเอกชัยบางบอน5นะครับสาขานี้นะครับมีเสน่ห์และมีความน่าสนใจมากมายนะครับและทำให้นักลงทุนของเราเนี่ยเห็นถึงความมีเสน่ห์นั้นแล้วก็ลงทุนที่นี่นะครับ นักลงทุนคนนั้นเป็นใครนะครับแล้วเขามองเห็นอะไรในทำเลตรงนี้เดี๋ยวเราพาไปรู้จักกันครับคุณน็อตครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณน็อตครับ
สวัสดีครับพี่หมอมครับ
คุณน็อตเป็นลูกค้าผมเราควรจะต้องสลับที่กันไหม
ผมว่าก็ดีนะครับ
คุณควรจะต้องนั่งนะเดี๋ยวผมยืนเอง
ดีกว่าครับ
โอเคตอนนี้เราอยู่กับคุณน็อตนะครับคุณน็อตนี่เป็น แฟนชาวราเมงมานานแล้วหรือยัง
เป็นแฟนราเมงมา10 กว่าปีแล้วครับ เรารู้สึกว่าเราตามแบรนด์นี้มานานนะครับ พอตามแบรนด์นี้มานานก็ อยากจะมีส่วนร่วมกับแบรนด์ เพราะเรารู้สึกว่าแบรนด์นี้มันเป็นแบรนด์ที่แข็งแรง เราเห็นเขาเปิดสาขาในหลาย ๆ ที่ แล้วเราก็รู้สึกว่าเราอยากมีส่วนร่วมกับเขา เขาเติบโตเราก็อยากเติบโตไปด้วย
ขอโทษนะฮะ Ozawaramen เรามีมาไม่ถึง10 ปีนะฮะ
อ้าวเหรอครับ
คุณไปตามแบรนด์ไหนมาฮะ
อ๋อ เราตามแบรนด์ฟูจิมะโกโกครับ ซึ่งเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่ของ ที่นี่ครับ
นั่นคือสูตรต้นตำรับน้ำซุปของเราเป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องนะครับแล้วเราก็ทำให้โอกาสของการเข้าถึงนั้นมาถึง พี่น้องนะครับชาวกรุงเทพมหานครและคนไทยทุกคนได้ด้วยการทำให้แบรนด์นั้นมีขนาดย่อมและลงทุนง่ายลงในชื่อของ Ozawaramen ตอนที่ตัดสินใจลงทุนเนี่ยมีความคิดอะไรครับทางเลือกอื่นๆมีเยอะนะฮะทำไมต้องมาลงร้านอาหาร
ผมว่าร้านอาหารเป็นส่วนหนึ่งที่ต้องกินทุกวันแล้วกันนะครับ ผมว่าการกินเนี่ยทำให้เรามีความสุข ถ้าเราได้กินอาหารที่บรรยากาศดีๆนะครับ ก็น่าจะทำให้เราเพิ่มพลังให้กับตัวเอง แล้วก็มีแรงสำหรับวันพรุ่งนี้ต่อไปครับ
พูดได้ดีมากนะฮะเหมือนท่องมาจากบ้านเลยนะ ผมสังเกตเห็นถนนเส้นนี้นะเอกชัยบางบอนมา10 กว่าปีแล้วผมว่านี่เป็นโอกาสดีมากเลยนะที่ได้มาตั้งอยู่ตรงเนี้ย
ครับ
เนี่ยมันยุทธศาสตร์ยังไงครับที่คุณน็อตคิดไว้
จุดหลักๆเลยนะครับ เราอยู่ตรงข้ามโรงเรียนศึกษานารีนะครับ ถ้าก่อนหน้าจะถึงปั๊มเราจะมีหมู่บ้านพระปิ่น5หมู่บ้านพัดสอนมีหมู่บ้านสุภาลัยครับ
โอ้นี่ระหว่างที่เราคุยเนี่ยนักเรียนเข้ามาตลอดเวลาเลยครับ
ครับ
นี่คือโอกาสของทำเลที่แบบทำเลทองจริงเลยนะผมดูตัวเลขนักเรียนน่าจะมีเป็นพันนะกับร้านเราดูตรงนี้นับกี่ซีทครับคุณน็อต
ประมาณรวมๆ20 ที่นั่ง 20 ซีทได้
20ซีทน่าจะไม่พอเนาะร้านเพิ่งเปิดวันนี้วันแรก
ใช่ครับ
นี่เต็มแล้ว เต็มแล้วนักเรียนมาเพียบเลยเพราะฉะนั้นผมว่าคุณน็อตมาในทำเลที่ดีมากนะครับแต่ว่าการจะตัดสินใจลงทุนในร้านอาหารเนี่ยมันต้องมีปัจจัยหลายอย่างในการคิดแล้วก็ถ้าเราจะเอาธุรกิจมาให้กับชุมชนเนี่ยเราต้องมั่นใจว่าธุรกิจนั้นเนี่ยตอบโจทย์จริงๆมีอะไรที่จะบอกถึงกลุ่มนักเรียนและผู้ปกครองที่อยู่ที่ศึกษานารีและคนในย่านนี้เพื่อให้มาใช้บริการแบรนด์ของเราบ้างครับ
ครับ ด้วยแบรนด์โอซาวะเองนะครับสังเกตได้ว่าร้านเราบรรยากาศเป็นญี่ปุ่นแท้ๆเลยอยากจะให้ทุกคนมาสัมผัสประสบการณ์มากกว่านอกจากอาหารอร่อยแล้วนะครับเรายังได้บรรยากาศด้วยที่ทำให้เติมสีสันให้กับการรับประทานอาหารไม่ใช่แค่อาหารอร่อยแต่ว่าร้านเราก็ทำให้ทุกคนประทับใจด้วยครับ
ร้านเปิดกี่โมง
ร้านเราเปิด 11 โมงครับแล้วก็ปิด
ครับ
2 ทุ่มครึ่งนะครับ last order 2 ทุ่มครับ
คนที่อยู่ในหมู่บ้านพระปิ่น5ทุกคนนะครับวันนี้เอาบรรยากาศญี่ปุ่นแท้ๆรสชาติญี่ปุ่นแท้ๆมาถึงแล้วนะครับที่ปั๊มปตท.เอกชัยบางบอน5เมนูที่คิดว่าจะเอาใจคนย่านนี้มีเมนูอะไรบ้าง
ถ้าเมนู signature เราเลยก็ต้องเป็น Ozawaramen แล้วก็เป็นทันทันอยากให้ลองครับเพราะว่าอร่อยจริง
ทันทันนี่ก็เป็นเมนูสำหรับคนที่ชอบรสจัดขึ้นมานิดนึง
ๆใช่ครับเข้มข้นมาก
นะครับ รับรองว่าถูกใจชาวย่านเอกชัยบางบอนแน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วเรานอกจากเมนูราเมงมีอะไรที่กินแกล้มหรือว่าซื้อกลับไปกินที่บ้านมีอะไรได้บ้างฮะ
ถ้าเป็นเมนูทานเล่นเราเชียร์เป็นไก่คาราเกะครับไก่คาราเกะเป็นทีเด็ดของที่นี่อย่างหนึ่งครับรวมถึงเกี๊ยวซ่าด้วยนะครับสองเมนูนี้อร่อยทั้งคู่ครับ
ใครที่เบื่อเบื่อเส้นนะครับอยากได้ของแห้งแบบของทอดอร่อยๆกลับไปกินนะครับเกี๊ยวซ่ากับ ไก่ทอดคาราเกะก
คาราเกะ ครับ
็อย่างที่ย้ำกันในทุกเมนูว่า เนื้อไก่มันอร่อยโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับแล้ววิธีการทอดของเรานั้นมีหลักการทอดที่กรอบนอกแล้วสุกนุ่มในด้วยนะครับมันมีวิธีการทอดตามหลักสูตรของ Ozawaramen อยู่
ใช่ครับ
นะครับก็ถือว่าเอาของดีๆมารับใช้ชาว หมู่บ้านแถวนี้นะครับเอกชัยบางบอนนะครับแล้วก็นักเรียนและผู้ปกครองของโรงเรียนศึกษานารีโดยเฉพาะนะครับคุณน็อตครับ
ครับ
นิดนึงครับก่อนเราจากกัน Eatery Hub คืออะไรครับ
ครับ Eatery Hub จริงๆเป็นบริษัทที่เราเปิดขึ้นมาครับเพื่อที่จะ รองรับธุรกิจนี้เลยนะครับก็คือเราเปิด Ozawaramen มา3สาขาแล้วนะครับนี่จะเป็นสาขาที่3ของเรานะครับก็ เราดำเนินการโดยชื่อ Eatery Hub เป็นหลัก
ครับสองสาขาแรกนี่เป็นยังไงฮะ
ใช่ครับ ก็ดีครับ happy เพราะว่าไม่งั้นเราจะไม่เปิดสาขาที่3ครับ
ครับเป็นภาพที่พูดแล้วสวยหรูดูดีบ้างนะฮะคุณน็อต <laughs> ครับแต่ก็นักลงทุนเราส่วนใหญ่ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับคือคนที่ลงทุนสาขาที่1
ครับ
2 3ก็ไปเรื่อยๆเพราะว่าตอบโจทย์กลุ่มชุมชนนะครับแต่ว่าต้องเลือกทำเลดูให้ดีนะครับว่าทำเลไหนตอบโจทย์แล้ววันนี้ก็ได้ทำเลที่ดีมากไม่น่าเชื่อว่าจะได้ทำเลฝั่งตรงข้ามกับ
โรงเรียนศึกษานารี
โรงเรียนสถานีถือว่าเป็นทำเลที่ดีมากใครที่มีทำเลดีๆนะครับเห็นว่ามีโอกาสที่จะนำสินค้าที่เป็นอาหารคุณภาพดีๆไปเปิดในชุมชนที่คุณอยากจะรับใช้นะครับก็ให้รีบติดต่อเรามานะครับรับรองว่าเราจะช่วยวิเคราะห์ทำเลให้แล้วเราจะดูโอกาสในการลงทุนให้เป็นอย่างดีเลยครับวันนี้ขอบคุณคุณน็อตมากนะครับและขอบคุณผู้ชมทุกคนนะครับพบกันในคลิปหน้าครับนักลงทุนทุกคนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ